เจ็บตรงไหนอีกครับดำเอ้ย ฮะ แม่ทำให้มะ แม่เอาออกให้หนูเจ็บตรงไหนลูกหืม ดำ ดำมากินข้าวเร็ว หืม กินข้าวจะได้กินยาลูกเนาะ หนู กินข้าวจะได้กินยา ไม่สบายอีกแล้ว ดำไม่สบายเหรอลูกหืม หืม กินข้าวแม่จะได้กินยาเดี๋ยวแม่จะหายาให้กินอีกนะ กินข้าวก่อนไหม หืม หนู ดำเอ้ย กินข้าวก่อนไหมจะได้กินยา หืม ไม่สบายเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอนะ พรุ่งนี้แม่พาหนูไปหาหมออีกนะดูนอนหมดแรงเลย อืม ดำ ดำกินข้าวเร็ว ดำเอ้ย พี่ขาวกินหมดแล้วนะหนูยังไม่กินเลยดำ ดำลูกกินข้าวเร็ว หนู กินน้ำด้วยกินข้าวกินน้ำเร็ว จะได้กินยา กินข้าวกินน้ำจะได้กินยาลูก หืม หืม ดำ ดำพี่ดำ กินข้าวกินน้ำจะได้กินยาเร็ว หนู โอ้เป็นร้อยตัวเลย โอ้ยแมงมันกัดหนูเป็นร้อยตัวเลยใช่ไหมเนี่ยหนูเจ็บใช่ไหม ฮะ ผึ้งกัดหนูน่ะหนูเจ็บใช่ไหมผึ้งมันต่อยหนูน่ะ หืม ไปกินข้าวไปลูกป่ะ ดำครับไปกินข้าวเร็ว ดูพี่ขาว ดูพี่ขาวกินเสร็จแล้วพี่ขาวนอ พี่ขาวกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ฮะ พี่ขาวกินข้าวเสร็จแล้วนั่งจ้องง่องเลยสบายเลย อืม ดูพี่ดำที่เนี่ยพี่ดำไม่สบายแล้ว พี่ดำต้องไปหาหมอนะลูกนะ เร็ว พลทหาร กินข้าวจะได้แข็งแรงจะได้ไปหาหมอแล้ว หืม ดำเอ้ย จะได้ไปหาหมอแล้วลูก กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอนะครับ กินข้าวกินยาก่อนนะลูกนะ อืม อืมหนูเป็นแผลนะลูกฮะ หนูเป็นแผลตรงนี้เต็มเลยหนูเจ็บใช่ไหม เนี่ยหนูเจ็บใช่ไหมหนูเป็นแผลเนี่ย อืมหนูเป็นแผลใช่ไหมเนี่ย โอ้หนูเจ็บใช่ไหม เจ็บเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอเนาะ พาไปหาหมอให้หมอเอาออกให้เนาะ มันเป็นแผลเลยใช่ไหมลูก อืมเป็นแผลตรงนี้เลย อืมหนูเป็นแผล อืมรักป่านดวงใจ แก้วตาดวงใจเลย พวกหนูนี่ โอ้ยตรงนี้หนูก็เป็นแผลอีกแล้วเนี่ย เป็นแผลแดงเลย เนี่ยเป็นแผล โอ้ย เดี๋ยวไปหาหมอนะลูกนะ หาหมอเด้อดำนะ พี่ดำเดี๋ยวไปหาหมอกันนะ กินข้าวนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอนะ พรุ่งนี้แม่พาหนูไปหาหมอนะ กินข้าวนะ กินน้ำนะ โอ้ยน้องลูกชาย ลูกชายแม่